สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้ก็บอสในการตอบคำถามครั้งที่สองของช่องเราเว้ย มาก็ช้าอยู่ใหญ่เริ่มต้นคำถามแล้ว <coughs> โอ้โหหวัดแดก ติดตามตัวยัง ผมคิดว่าผมน่าจะติดตามนะ น่าจะติดตามแล้ว โอเคเข้าไปดูละติดตามแล้ว เอาการบ้านมาลอกดิ ไม่ครับเพราะกูขี้เกียจทำแล้วจะไม่ส่งด้วย เฮ้ย เฮ้ย ผมขอโทษครับผมไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับอย่ายุ่งกับกูเลยอย่ายุ่งกับกูเลยอย่ายุ่งเลยเว้ย โอเค ปีใหม่อยากทำคอนเทนต์อะไร ก็อนิเมะครับ มีอ่ะไม่มีอ่ะ อยากจะถามอะไร ไม่อยากถาม พักแป๊บนึงไอ้สัสเหนื่อยโว้ย มาต่อกันที่คำถามจากคุณเดีย พี่รู้จักพัสลูได้อย่างไร เชื่อลงไปดีไว้ พี่ชอบเล่นเกมแหละ ก็ Free Fire PUBG Among Us ROV ดูเอาและอื่น เวลาว่างพี่ชอบทำอะไรครับอ๋อพี่นอนครับ ใช่ขี้เกียจมากเลยก็เลยอยากนอน พี่ว่าปี 2020 เป็นปีที่ดีไหม หรือว่าแย่ลง ก็ 2020 ซีซั่น 2 ครับ จบ.